สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอส เอฟ ซี ทุกท่านกลับมาเจอกับทีเด็ดน้องลีน่าอีกแล้วนะคะ ประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะ ก็ขอโทษทีหายไปฝึกวิชา สอง วันนะคะ เนื่องจากรอบที่แล้วนะคะ อี พี สิบ นะ ของเมื่อวันที่ สิบห้า นะ ลีน่าให้อังกฤษกับเบลเยียมไปนะ สรุปคืออังกฤษตางูนะคะ ทำพีน่าผิดหวังจริงๆนะคะ ยิงไม่ออกนะคะ แพ้เบลเยียมไป สองต่อศูนย์ นะคะ แต่ว่าลีน่าให้สองลูกครึ่งไปนะคะ สูง สอง ลูกครึ่งนะ ก็โดนไปตามระเบียบนะคะ แต่ว่าแอบกระซิบนะคะ ให้ต่อเบลเยียมไปนะ ไม่รู้ใครจะได้ฟังเสียงกระซิบลีน่าเปล่านะ ถ้าเกิดได้ก็คือกินไปแล้วกันนะคะ อ่ะ สูงตายแต่ว่าต่อกินนะ ตามนั้นก็ลีน่านะคะ จะอัดคลิปนะคะ เป็นประจำนะ ถ้าวันไหนว่างก็จะมาอัดนะคะ วันไหนไม่ว่างก็ไม่มีนะ วันไหนตายก็อาจจะพักก่อนนะคะ อ่ะ ถ้าเกิดใครนะคะได้นะคะ แล้วอยากสนับสนุนลีน่านะคะ ยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ไปสมัครเว็บ วี อาร์ เจ็ดแปดเจ็ด นะคะ ได้ที่มุมบนขวามือนะ แอท วี อาร์ เจ็ดแปดเจ็ด นะคะ ไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้น สิทธิพิเศษก็คือฝากวันนี้นะคะ สามร้อย บาท แถมฟรี หนึ่งร้อย บาทนะ แล้วก็ฝาก หนึ่งพัน บาท แถมฟรีชุดกีฬานะคะ สโมสรในดวงใจของท่านเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆ ลีน่าจะดึงเข้ากลุ่มนะคะ วี ไอ พี นะคะ นี่บอลเต็งนะคะ วี ไอ พี วี อาร์ เจ็ดแปดเจ็ด นะคะ แจกบอลสด บอลสเต็ปนะคะ แจกกันทั้งวันทั้งคืนนะ เรียกว่ากินกันแบบนิ่มๆเลยนะ อ่ะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็อยากได้รับสิทธิพิเศษดีๆเหล่านี้นะคะ ก็แอดไลน์ไปสมัครที่ วี อาร์ เจ็ด แอท วี อาร์ เจ็ดแปดเจ็ด นะ แล้วก็ส่ง username มาให้ลีน่านะคะ นะคะ ที่ ไลน์ แอท ลีน่า เจ็ดแปดเจ็ด นะ แล้วลีน่าจะดึงเข้ากลุ่มทันทีค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย ฟรีตลอดชีพเลย อ่ะ ไปดีกว่าวันนี้ไปลุยของทีเด็ดของวันนี้กันเลยแล้วกันเนาะ ทีเด็ดของวันนี้นะคะ ลีน่าขอมาที่ ยูฟ่า Nation League A เหมือนเดิมแล้วกันนะคะ โกรธนะคะ อังกฤษตางูวันนี้ก็เตะนะ วันนี้ไม่กดมันแล้ว วันนี้ลีน่าขอมองข้ามมาที่เบลเยียมของเรานะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะคะ คู่เบลเยียมนะคะ เปิดต้อนบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดนมาร์กนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันหลอกันก่อนเลยแล้วกันนะ สถิตินะคะของทั้งสองทีมนี้นะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ performance นะคะ เรียกว่ากำลังร้อนแรงทั้งคู่นะคะ เบลเยียมเนี่ย performance นะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนฟอร์มของเดนมาร์ก เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ย มาดูทางด้านเยือนก่อนเดนมาร์กเนี่ย หก นัดนะคะ พี่แกยังไม่แพ้สักนัดเลยนะคะ ไปเสมอมาแล้วก็ชนะรัวๆมา ติดกัน ห้า นัดนะคะ ส่วนเบลเยียมเนี่ยก็ใน หก นัดเนี่ยแพ้ไปหนึ่งนะคะ เสมอหนึ่ง แล้วก็ชนะสี่นะคะ เรียกว่ายังไม่แพ้เลยนะเดนมาร์กนะ ส่วนเบลเยียมเนี่ยในบ้านเนี่ย ยี่สิบสี่ นัดแล้วยังไม่แพ้เลยนะคะ เรียกว่าเป็นเจ้าบ้านที่แข็งแกร่งมากนะคะ แล้วก็ไปชนะ สาม นัดสุดท้ายติดนะ ทีนี้เรามาดู head to head head to head เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรน่าดูเท่าไหร่ เพราะว่าเขาเตะกันมาตั้งแต่โอ้โหปีเรามาโม้มาโวมาแว้งแล้วแบบนานแล้วนะคะ เนี่ยบางคนยังไม่เกิดเลยนะ ลีน่ายังไม่เกิดเลยนะคะ พศนี้ พศนี้นะ เจ็ดสิบเนี่ยไม่รู้จะนับไปทำไมนะคะ แต่มีล่าสุดเนี่ย ที่เบลเยียมนะคะ เมื่อเดือนกันยาเนี่ยเอาชนะนะคะ เดนมาร์กได้นะคะ สองประตูต่อศูนย์นะ แต่ว่าตอนนี้ฟอร์มมันเปลี่ยนไปแล้ว ยังไงทีนี้เดี๋ยวมาดู สกอร์ก่อนนะคะ การแข่งขันของเบลเยียมเนี่ย หก นัดล่าสุดนะคะ เรียกว่าออกสูงนะคะ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ นัดนะคะ ออกสูงไป สี่ นัดนะคะ ก็ล่าสุดนะคะ ก็เนี่ยที่บอกไปชนะอังกฤษตางวูมา สองศูนย์ นะคะ ยิงไม่ออกนะ แค้นจริงๆ อ่ะ ส่วนทางด้านของเดนมาร์กนะคะ หก นัดล่าสุดเนี่ยออกสูงไป สาม เกมนะคะ ก็ยิงเยอะเหมือนกันนะ ทีนี้มาดู สถิติเหย้าเยือนเนี่ย เบลเยียมนะคะ ในบ้านนะ ทีมเหย้านะ สองเกมนะ เอ่อ ยิงไป เจ็ด นัด ยิงเยอะมากๆ ส่วนเดนมาร์กเนี่ยเยือนเนี่ย เอ่อ สองนัดนะคะ ยิงไป สี่ ประตูนะคะ ก็เรียกว่าเป็นทีมที่ยิงเยอะทั้งคู่นะ ยิงแบบใช้ได้เลยนะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูในตารางกันก่อนนะคะ อ่ะ โอเค กลุ่มสองค่ะ ยู อี เอฟ เอ Nation League กลุ่มสอง เบลเยียมตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นจากกลุ่มนะคะ หัวหน้ากลุ่มจากฝูงนะคะ ห้า นัดเนี่ยชนะไป สี่ นะคะ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง นะคะ ยิงไป สิบสอง ประตู เสียไป สี่ ประตูนะคะ แล้วก็เดนมาร์กเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่อันดับสองนะคะ ตั้งแต่หลายวันมาแล้วนะ อ่ะ ห้า นัดเนี่ยชนะไป สาม นะคะ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะ ยิงไป หก ประตู เสียไป สาม ประตูนะคะ ก็ยิงเยอะนะคะ ทั้งสองทีมนี้ฟอร์มเนี่ยกำลังเจ๋งเจ๋งแจ๋วแจ๋วเลย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู เอ่อ ราคาต่อรองก่อนดีกว่า ราคาต่อรองนะคะ ตอนนี้นะ เอ่อ ครึ่งแรกนะคะ อยู่ที่ เอ่อ เรทหนึ่งลูกนะคะ แต่ว่า ลีน่าคิดว่าอย่างมากเนี่ยก็แค่ยกหรือเปล่า ดังนั้นลีน่าขอไปดูราคาที่เต็มเกมดีกว่านะ ราคาเต็มเกมตอนนี้ต่อที่เบลเยียมนะคะ ครึ่งควบลูกนะ แล้วก็ราคาสกอร์สูงเนี่ยอยู่ที่เรทสองลูกครึ่งนะคะ ล้ำดำอยู่ทั้งสองฝั่งนะ เป็นราคากำลังกินราคาที่ลีน่าชอบอีกแล้วนะ ดังนั้นก็ ลีน่าขอฟันธงแล้วละกัน อันนี้เป็นแนวทางนะคะ ใครชอบก็จัดขัดก็สวนนะ ขออยู่ที่สูงคู่เบลเยียมเดนมาร์กนะคะ ที่เรทสองลูกครึ่งนะคะ วันนี้เตะตีสองสี่สิบห้านะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะตื่นมารับทรัพย์หน้าใสกันอีกหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นต่อจะเล่นรองเนี่ย ลีน่านะ อืม อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจจริงๆนะคะ บางเสียงแตกนะ บางคนก็บอกว่าเบลเยียม เอ่อ ก็โหดนะคะ บางคนก็ให้รองเดนมาร์กนะคะ หนึ่งลูกนะ หรือว่ายังไงก็ตาม แต่ว่าลีน่าขอแอบกระซิบว่าไปต่อเบลเยียมดีกว่านะ ไปต่อเบลเยียมเรทครึ่งควบ ครึ่งควบลูกนะคะ แล้วแต่นะ อันนี้นะ ไม่แม่นนะ บอกไว้ก่อนนะ ใครคิดว่า เฮ้ย โห เดนมาร์กมาแน่ๆ สวนไปเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดยังไม่มีเว็บสวนเนี่ย ยังไงก็มาสมัครเว็บ วี อาร์ เจ็ดแปดเจ็ด ได้นะจ๊ะ อ่ะโอเคขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามมาตลอดนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครมาใหม่เนี่ยยังไงช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เอาคลิปลีน่าไปแชร์นะคะแล้วก็กด Subscribe นะคะหรือว่าถ้าเกิดใครตามลีน่ามาบ่อยๆแล้วบอลเข้าบ่อยๆเนี่ยยังไงช่วยมาเปิดยูทเว็บ วี อาร์ เจ็ดแปดเจ็ด นะสักเท่าเอ่อสักขั้นต่ำก็ได้ร้อยหนึ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะสปอนเซอร์เขาจะได้จ้างลีน่านะคะอัดคลิปแจกทีเด็ดต่อไปนะอ่ะโอเคยังไงก็แอดไลน์มาสอบถามกับลีน่าหรือมาพูดคุยได้ที่ แอทลีน่าเจ็ดแปดเจ็ด นะคะแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะว่าท่านคิดว่าคู่ไหนจะมานะเดี๋ยวลีน่าจะไปอ่านแล้วก็ไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะโอเควันนี้ขอบคุณมากลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ